มากันอีกข่าวหนึ่งดีกว่านะคะกับนักกีฬานะคะอย่างที่ทราบดีนะคะนักกีฬาที่โดยเฉพาะจะต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปแข่งขันกีฬานะคะอย่างโอลิมปิกเอเชียนเกมส์อย่างเงี้ยนะคะโอ้โหเรียกว่าก็จะประสบปัญหาเกี่ยวกับ jet lag นะคะจะเหนื่อยมากนะคะพอถึงกว่าจะปรับตัวอะไรได้ Nike นะคะล่าสุดร่วมออกแบบโอ้โหเรียกว่าเครื่องบินลำนี้เลยนะคะเพื่อแก้ปัญหาให้กับนักกีฬาโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ
Ladies and gentlemen, we will shortly be arriving
จากการสำรวจนะคะนักกีฬาที่เดินทางไกลเพื่อไปแข่งขันที่ต่างถิ่นนั้นหากต้องใช้ระยะเวลานานๆชนิดที่เรียกว่าข้าม time zone มีสถิติออกมาว่าพวกเขานะคะมีโอกาสถึง 60% เลยทีเดียวที่จะแพ้การแข่งขันเนื่องจากความเหนื่อยล้าจากการเดินทางซึ่งเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่วงการกีฬาอยากจะให้หมดไปเสียทีเพื่อที่เพิ่มโอกาสให้กับทีมเยือนจะได้ไม่เสียเปรียบทีมเจ้าบ้านทั้งๆที่เสียเงินเดินทางมาตั้งเยอะแล้ว ล่าสุดนะคะปัญหานี้ก็ได้รับการเอาใจใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทีค่ะบริษัทชื่อดังด้านการออกแบบจากซีแอตเทิลได้ร่วมมือกับแบรนด์ยักษ์ใหญ่แห่งวงการกีฬาอย่าง Nike ร่วมกันออกแบบคอนเซปต์ดีไซน์เครื่องบินสำหรับนักกีฬาโดยเฉพาะเพื่อที่จะขจัดปัญหาดังกล่าวให้หมดไป ทีคและ Nike นะคะร่วมดีไซน์ cabin เครื่องบินค่ะที่ปกติแล้วก็จะมีที่นั่งตั้งแต่ 100 ถึง 400 ที่นั่งให้จำกัดให้เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับนักกีฬาแค่ 13 คนเท่านั้น พื้นที่สำหรับเก้าอี้อื่นๆนะคะก็ได้ถูกนำออกไปและก็ทดแทนด้วยเตียงนอนที่สามารถพับเก็บได้ที่เก็บของด้านบนศีรษะนะคะก็ถูกตัดทิ้งไปเหมือนกันนะคะเพื่อให้ได้พื้นที่ที่สูงขึ้นสำหรับนักกีฬาที่มีรูปร่างสูงจะได้สามารถยืนและเดินบนเครื่องบินได้อย่างเป็นอิสระ นอกจากพื้นที่สำหรับนักนั่งและนอนแล้วนะคะก็ยังมีโซนค่ะที่สร้างขึ้นมาสำหรับการฝึกออกกำลังกายบนเครื่องบินนะคะที่มีอุปกรณ์ต่างๆครบครันและก็ยังมีห้องนวดสำหรับผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนลงแข่งด้วย ส่วนเรื่องอาหารค่ะเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับนักกีฬาเช่นกันซึ่งก็ได้รับการแก้ไขให้นักกีฬานะคะสามารถเลือกทานอาหารได้เองตามที่นักโภชนาการการกีฬาแนะนำได้ นอกจากจะกินอิ่มอยู่สบายแล้วนะคะก็ยังมีโซนที่ออกแบบสำหรับพักผ่อนคลายสภาพจิตใจซึ่งก็จะใช้ในส่วนคาร์โก้ที่ปกติแล้วนะคะจะใช้เป็นที่เก็บของมาทำเป็นห้องสำหรับการเลี้ยงฉลองหลังได้รับชัยชนะอีกด้วย ในส่วนของความบันเทิงบนเครื่องบินค่ะก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้สามารถชมภาพยนตร์กันได้เป็นหมู่คณะและชมกันการแข่งขันรวมถึงวางกลยุทธ์การแข่งขันได้ และภายในห้องน้ำนะคะก็จะติดระบบการวัดระดับสุขภาพพิเศษที่จะวัดค่าต่างๆเพื่อที่ทีมแพทย์จะได้สามารถตรวจสุขภาพของนักกีฬาได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าเครื่องบินสำหรับนักกีฬานี้จะยังเป็นแค่คอนเซปต์เท่านั้นนะคะแต่ก็ออกแบบมาได้อย่างหรูหราสวยงามมีระดับเหมาะสำหรับสุดยอดทีมระดับโลกที่น่าจะมีไว้ใช้สำหรับการเดินทางซึ่งก็ต้องรอดูกันนะคะว่าต่อไปในอนาคตอาจจะมีเครื่องบินนักกีฬาขึ้นมาจริงๆเพื่อยกระดับมาตรฐานของวงการกีฬาขึ้นมาก็เป็นได้ค่ะ
ماشي.
Hey, kid.
Kobe Bryant?
เรียกว่าเหมือนเป็นปาร์ตี้โซนเลยนะคะ ก็ประเทศต่างๆก็ต้องเริ่มเก็บเงินไว้แล้วนะคะที่จะซื้อเครื่องบินลำนี้หรือจะเช่าก็ได้นะคะเพื่อให้นักกีฬาของคุณได้รับชัยชนะขึ้นมาค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ High Soul Happenings นะคะแพรก็จะนำข่าวสารที่น่าสนใจอย่างนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันทุกวันช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของกีฬานักกีฬาเขามากนะต่างประเทศนะ
เราก็ ไม่แต่ลองนึกดูสิเขาทีมบาสของเขาคือปริมาณที่นั่งเนี่ยคงจะเหมาะกับแค่ทีมบาสฟุตบอลคงไม่พอ
เออ เออ อ่าใช่
ใช่ไหมแล้วก็ทำเผื่อคนตัวสูงอะไรแบบนี้
อืม อืม
มูลค่ามหาศาลค่าตัวเขา
จะเกิดไม่เกิดเกิดไม่เกิด
มีสิทธิ์เกิดถ้าเกิดยกให้ใช้ฟรีๆแต่ถ้าให้ซื้อให้สโมสรซื้อไม่ซื้อหรอก
คุณคิดว่าไม่น่าขนาดนั้นใช่ไหม
ถูกเนาะ
โอเค
เดี๋ยวกลับมานะคะกับ True Visions Update ค่ะ
ครับ ครับ